เอฟซีหมอลำสาวเย้ย บ่มีอีหยังในกอไผ่ ลั่นงานนี้อยู่ยาวๆ สวัสดีครับ สวัสดีครับ FC โตเกียวมิวสิก FC ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับ FC หมอลำทั่วโลกนะครับ จากการได้ไปติดตามข้อมูลข่าวสารตามแพลตฟอร์มต่างๆครับเพื่อที่จะนำมาเล่าข่าวให้ FC ได้รับชมรับฟังและก็ร่วมกันแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาครับ ผ่านพ้นไปครับสำหรับการไลฟ์สดของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ผ่านแอปดำนะครับ หลากหลายความเคลื่อนไหวที่ FC ตั้งตารอนะครับ งานนี้ มีคนเขาไปเมืองเกือบ 30,000 กว่าคนครับ FC ครับในการที่อยากฟังข่าว ว่าวันนี้ วันที่ 30 จะมีอะไรเกิดขึ้น นะครับและก็สิ่งที่บอสโนดเพิ่นได้มีการโพสต์เคลื่อนไหวแจ้งข่าวว่ารอผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แถลงข่าว ชี้ชัดอีกครั้งหนึ่ง นับจากหน้าที่นั้นครับ FC ก็ตั้งตารอ นะครับในการที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ เพิ่นจะขึ้นไล่ หลังจากนั้นครับ เพิ่นก็ขึ้นไล่ผ่านแอปดำก็ตามที่ FC ได้รับชมรับฟังกันแล้วล่ะครับ ทุกสิ่งทุกอย่าง ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นก็บอกว่าให้เป็นไปตามกระบวนการทางกฎหมายนะครับ ผู้ที่จะชี้ผิดชี้ถูก ตัดสินนั่นก็คือตั้งศาลครับ เปิดยุคที่จะมาค้ำแอวนะครับ ด่ากันแล้วนะครับ ในสิ่งที่ กรณีที่เขาจะออกไม่ออก อันนั้น ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นก็บอกว่าเป็นสิทธิ์ของเขา เขาสิหนาเมื่อนอยู่ ก็เรื่องของเขา นะครับ แต่หลังจาก พ้นวันนี้ไปแล้วนะครับพ้นวันที่ 30นี่แหละครับ เพิ่นก็สิได้มีการ ดำเนินการนะครับ ใช้อำนาจทางศาลนั่นก็คือรอศาลตัดสิน ตามที่เราเห็นแหละครับ วันที่ 21 กรกฎาคมนะครับ ซึ่งจะมีการสืบพยานไต่สวนเนี้ยก็ตามแต่ตามระบบ ระเบียบ ของกระบวนการยุติธรรมนะครับ งานนี้ครับผมไปเห็นฝากฟัง นะครับของ FC กลุ่มสายดาร์ก ของหมอลำสาวกลุ่มหนึ่งนะครับ ได้มีการคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นนะครับ อยู่ในช่องของ ใหญ่คนหนึ่งครับ นะครับ ที่มีการ ด่าเจ้า หมิ่นสถาบัน ผมบ่ต้องอธิบายหยังมากมายนะครับ แต่มีการคอมเมนต์สนุกปากกันครับ บอกว่าสุดท้ายแล้วไม่มีอะไรในกอไผ่ อยู่กันแบบยาวๆ ไผกับบ่มีสิทธิ์ใด หลากหลายความคิดเห็นครับบางคอมเมนต์ผมก็อ่านบ่ได้ ในการที่เยาะเย้ยถากถางดูถูก นะครับ ว่าสุดท้ายแล้ว ก็เฮาแต่อยู่ในโซเชียล พวกมากลากไป เอาเพจต่างๆเมื่อซอยเฮาซอย สุดท้ายกับบ่มีไก่ทำอะไรก็ไม่ได้ นะครับหมอลำสาวก็อยู่คือเก่า ข่าวของกับบ่ได้ขนย้ายอีหยัง นี่แหละครับคือสิ่งที่ กลุ่ม FC ชั้น G ในการมีแสดงความคิดเห็น การหลากหลายนะครับผมกล่าวไอ้สิ่งที่มันพ่อเอาเขามาเว้าข่าวเล่าข่าวให้ FC ฟังได้นี่แหละครับผมจึงเอาขึ้นมาเว้า ว่าความคิดเห็นของคนอีกกลุ่มก้อนหนึ่งหลังจากได้ฟัง การไลฟ์สดของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์จบลงไปแล้ว ท้าทายกันครับ คือว่ามาด้วยตัวเอง รออยู่บ้านทำไมไม่มาด้วยตัวเอง บ่มาข่อยก็อยู่ยาวๆ ที่สุดแล้ว มันเป็นสิทธิ์ของเขาครับที่เขาจะไม่ย้ายออก เพราะต้องรอคำสั่งศาลหรือศาลมีคำพิพากษาแล้ว คิดเอาครับ ศาลชั้นต้นอุทธรณ์ศาลฎีกา FC ว่ามันจะปีครับ กว่ามันสิจบครับ มันบ่ได้จบแค่ศาลชั้นต้นนะครับ ถ้าเขามีลูกเล่นมีเหลี่ยมเขาก็ยื่นอุทธรณ์อีก นะครับยื่นอุทธรณ์ เมื่อเขาอุทธรณ์บ่นี่เขาก็ไปศาลฎีกาอีกครับ หลายขั้นตอนครับ ฉะนั้นแล้ว สิ่งที่ บรรดาเอฟซีตีติ่งชั้นจีครับ แต่มีการเยาะเย้ยถากถาง อย่างมโหฬาร สุดท้าย ไม่มีอะไรในกอไผ่ ผู้ใด ก็บ่สามารถกระทำอะไรได้นะครับ เรื่องนี้ทั้งฝากฟังของ FC ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็มีการแสดงความคิดเห็นกันล่ะครับว่าทำไมศาลบ่สั่งถึงสองฝั่งครับ อย่าลืมครับ คนที่ไปยื่นคัดค้าน คือฝั่งหมอลำสาวครับ นะครับเป็นคดี นะครับที่หมอลำสาวเพิ่นไปยื่นคัดค้าน ฉะนั้นแล้วเพิ่น กะคุ้มครองแต่ทางฝ่ายโจทก์ครับ นะครับรอวันตัดสินแค่นั้นละ ส่วนประเด็นต่างๆที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคต เฮาหรือ FC ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็บ่สามารถกะเกณฑ์คาดเดาได้ล่ะครับว่าสิ่งใด มันจะเกิดขึ้นอีก งานนี้ทุกคนต่างตารอหาต่างให้กำลังใจ เข้าใจความรู้สึกของ FC ครับว่าอยากให้มันจบอยากให้มันเด็ดขาด แต่ทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว FC ครับ มันเป็นไปตามกระบวนการของความยุติธรรมของทางศาลครับ อย่างที่ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นบอกครับ คันเขาสิหน้ามึนอยู่ก็อยู่ไปครับ เพราะเราไปทำอะไรเขาไม่ได้นะครับ ไปฟ้องขับไล่เขาบ่ได้เด้ครับ เพราะคดีมันอยู่ในชั้นศาลอยู่ครับ แต่มันก็จะเป็นอีกเคสหนึ่งครับ ตามที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นับจากวันที่30นี่แหละครับ30วันนี้แหละครับ 1 2 3 4 5 6 ซึ่งหมดเขตการแจ้งด้วยวาจาไปแล้ว ต่อไปบ่ฮู้ว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นจะดำเนินการตามอำนาจศาลหรือให้กระบวนการยุติธรรมเป็นเครื่องตัดสินหรือไม่ แต่ในส่วนของเขานะครับ ที่เขาไปยื่นฟ้องค้านน่ะเขานะครับสามารถดูได้เพราะว่ายังไม่มีคำสั่งให้เขาออกนะครับ ตัดภาพให้มโนนะครับ ให้เห็นมันคนละพื้นที่กับคฤหาสน์เด้อครับ FC อย่าไปเหมารวมว่าทั้งคฤหาสน์นะครับ เฉพาะบ้านบางหลัง และก็สถานที่บางแห่ง แค่นั้นเองครับ ฉะนั้นแล้วทุกสิ่งทุกอย่างครับ สิ่งใดจะเกิดขึ้น ผมเข้าใจครับ FC ต่างเอาใจซอยผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ต่างให้กำลังใจผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องขึ้นอยู่ตามกระบวนการของทางกฎหมายศาลเท่านั้น เป็นผู้ตัดสินครับ ผมก็เลยนำเสนอข้อมูลข่าวสารอีกฟากฝั่งหนึ่งมาให้ FC ได้ฟังความรู้สึกของฟากฝั่งหมอลำสาวล่ะครับ ที่เขามีความรู้สึกจังใดเกี่ยวกับประเด็นที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นขึ้นไล่นะครับสำหรับคลิปนี้ก็นำเสนอข้อมูลข่าวสารประมาณนี้แหละครับ คือเก่าคือเดิมครับผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยแนะนำกันเข้ามาตักเตือนกันเข้ามาครับที่สำคัญครับที่ชอบคอนเทนต์ผมมักสไตล์คอนเทนต์ผมฝากกดติดตามได้เลยครับสำหรับคลิปนี้อำลาพาจากพ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ